วุฒิไกรพิงไว้แต่ไม่ดีครับ บังอีนะครับเปิดขึ้นมา ให้กับศิวกร ศิวกรไปที่สยามสยามโดนปั๊มครับแย่งไว้ ไม่ดีครับ ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งอือหือลูกนี้ วุฒิไกรครับ พยายามจะเข้าไปแย่งแต่โดนลุมไปสองครับวุฒิไกร ไปไม่ได้พนมจ่ายไปทางซ้าย กิตชัยกิตชัยเปิดมาครับ วัชรศิลป์ได้ฟาวครับลูกนี้
เพิ่งเทปูนวันนี้ไออีกหลุมหนึ่งเพิ่งเพิ่งเพิ่งจบ
พนมครับแปลสั้นๆอ่ากรรมการ ให้เปลี่ยนตัวก่อนนะครับ
เจ็ดออกสิบเอ็ดเข้า
สิบเอ็ดชื่ออะไร
กิตินี่ ตอนนี้คำไหลกัน
วุฒิไกรวุฒิไกรคืนกลับมา พัฒนพงศ์เปิดมาที่พัฒนพงศ์แม่โดนปั๊มออกไปโดยพนมครับ สรรเสริญทุ่ม พัฒนพงศ์ มานันทพงศ์จะให้กับปณิธานไม่ดีครับโดนบางอีตัดไปได้ครับ พนม พนมย้อนกลับไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ให้กับกฤตชัย วัชรศิลป์ วัชริเปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้อ้นชัยพล อ้นชัยพลมองแล้วครับมีปีกเร็วๆแม่จ่ายไม่ดีครับอ้นชัยพลจะให้กับศิวกรครับ เป็นลูกทุ่มของ Thai Low โดยหมายเลขยี่สิบครับ แม่กรรมการชี้เลยครับว่าต้องถอยไปนะครับ อนันต์ทุ่มมาณัฐพล ณัฐพลไปที่ปณิธานปณิธานโดนปั๊มโดยแม่วัชรศิลป์ครับ เป็นทิศทางที่เข้าจากด้านหลังนะครับ ลูกนี้ กรรมการให้ฟาวล์ครับของ Thai Low ปณิธานจะเป็นผู้เตะเองนะครับ ปณิธานเปิดเข้าไปตรงกลางชิงจังหวะการกฤษดามงออกมาได้แล้วก็ได้ฟาวล์ครับ โดนปั๊มจากด้านหลังนะครับพยายามมงแย่งบอลกันแต่ว่า เหลี่ยมของกฤษดา เหลี่ยมได้เปรียบกว่านะครับ สุทัศน์นี่ก็กลายเป็นเข้าบอลจากด้านหลังไปเป็นลูกฟาวครับของทางฝั่ง All Stas พนมเปิดยาวแล้วไกลมาแหม่จะให้กับแจ็คนะครับ ได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ พัชรศิลป์จะเปิดให้กับศิวกรไม่ได้ครับอืมเอาแล้วอัศกุลอัศกุลอัศกุลอือหือ เกือบหลุดเหมือนกันครับอัศกุลกลับมาที่สุทัศน์สุทัศน์พลิกมา สุทัศน์มาปานิธาน ไปด้านไปที่อือหือวุฒิไกลครับไม่ถึงครับ โดนแย่เอาไว้เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ แม่ในครึ่งเวลาหลังนี้ Thai Low ดูจะทำได้เหนือกว่านิดๆนะครับ ดูมีจังหวะเข้าทำต่อเนื่อง ในขณะที่ All Stas นั้นต้องใช้จังหวะฉาบฉวยในการสวนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่จะแจ้งเท่าไหร่ ต้องอยู่ที่ All Stas ครับจะเหนียวแค่ไหนและ Thai Low จะบดได้แค่ไหนเปิดมุมเข้ามา ได้โขง โดนกฤษดา โขกทิ้งออกมาอีก ยังได้อยู่ครับสันเสริฐเปิดเข้ามา วัชรศิลป์โขกทิ้งไว้วุฒิไกรวุฒิไกรแต่หลบไปถึงสุดเส้นหลังปั๊มกันลูกนี้ออกหลังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งออก ผู้ช่วยผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูนะครับแม่ มีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขยี่สิบออกนะครับ ชัยพลครับแบ็คขวาออก และหมายเลขสิบแปดลงไปแทนนะครับ อนุชา
อนุชามั่นเจริญ
มาขึ้นมาแม่จ่ายไม่ดีครับไปติดอัศกุลอัศกุลบางอีแปะมาวัชรศิลป์วัชรศิลป์อนุชาลงมาใหม่ครับอนุชาเรี่ยวแรงยังดี อนุชาจะแตะหลบณัฐพลแม่และลูกนี้ ฟาวครับ
กากับตำแหน่ง
เบอร์เบอร์อะไร สี่หรือสิบสี่ แทนพัฒนาพงศ์เหรอเบอร์แปดใช่ไหม พัฒนาพงศ์ครับ เปิดมาลูกนี้ครับกฤษดาไปซ้อนไว้แหมพยายามจะแย่งกันครับวันลบ แต่ว่า
ว่าจะโทรหาอยู่ลูกพี่ผมไม่ไม่โผล่หน้าเลย
Thai Low ก็พยายามจะเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนเกมเพื่อเอาประตูให้ได้เพราะว่า เริ่มจะได้บุกต่อเนื่องมากกว่าเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ All Stas นั้นต้องคอยหาจังหวะหาช่องสวน ทิศทางคู่นี้ออกมาทรงนี้แล้วครับตอนนี้ แหมหมายเลขแปดอัศกุลครับ กิติโรจน์นะครับกิติโรจน์จับบอลไม่ดีครับลั่นออกข้างไปเป็นลูกทุ่งของ Thai Low ณัฐพลจิ้มไปวุฒิไกร วุฒิไกรเปิดยังไม่แม่นครับสำหรับวุฒิไกร
คนเจ็บเนี่ยคนที่วิ่งไปดูในทีมถ้าผ้าใบรองเท้าแตะเตือนเขาหน่อย สวัสดีครับทางครับสวัสดีครับ เฮ้ยพี่ภาคภาคดีว่าดูเมื่อกี้ในคลิปเสียงเสียงเสียงเหมือนกับไอ้นักพากย์
มาที่พนม นมจ่ายบอลไม่ดีครับลูกนี้โดนดักไม่ได้ณัฐพลคืนมา สุทัศน์ยังเบิ้ลให้เพื่อนไม่ดีครับ ไปทางปีกซ้ายเลาะเข้ามา เอาละครับมีโอกาสมองแล้วมองซ้ายมองขวาว่ายังไงจิ้มไปทางซ้ายแม่เพื่อนไม่ขึ้นครับโอ้โหกิติโรจน์
เฮ้ยแจ๋วว่าเสียงภาคในคลิปใช้ได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แก่แล้วพี่
เดี๋ยวไปภาคออกอากาศเลย
ประสิทธิ์มณิชาติชัย
แมนยูใช่ไหม
ชาติชายมาที่วิมล
ไลฟ์ซิ่งนำทางกันนะ
โดนดักไว้ได้ครับวิมลจ่ายไม่ดี ไปทางซ้ายแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งของลุงลาครับโยกเปลี่ยนไปทางซ้าย ไปขึ้นทางซ้ายแล้วครับศิวกร แล้วขยับหมายเลขสิบสองครับชัดชัยแจ็คดอสันมาเป็นปีกขวา เฮ้ยมาอยู่ที่ผมมันเรื่องของผมวันนี้
โอ้มันใหญ่เลย โอ้ พูดอะไรก็ได้
ชาติชายครับจะเปิดจากเขตประตู ชาติชายเปิดมาครับลูกนี้จะให้กับวุฒิไกรโขกไว้ได้ กิตชัย เบิร์นขึ้นมาอีกทีนึงสุทัศน์ สุทัศน์จับบอลไม่อยู่ครับกฤษดา โยนขึ้นไปแหมบอลยังลอยไปลอยมาครับกลับไปตกที่วุฒิไกรเอาบอลลงเล่น ไปแล้วครับเติมไปแล้ววุฒิไกรจิ้มมาให้กับณัฐพลณัฐพลหมายเลขเก้าพลิกกลับมา คืนกลับมาวุฒิไกรอีกทีนึง เปลี่ยนทางแล้วครับวุฒิไกรมาที่อนันต์ อนันต์มาซ้ายสุดแล้วครับตอนนี้ ไปสี่สิบสี่วิมลวิมลเบิ้ลไปอ่านะครับสุทัศน์ ไม่ได้ครับโดนทำฟาวครับ วันลบ แม่มีการปะทะกันเล็กน้อยครับ มีการปะทะกันเล็กน้อยตอนนี้
กรรมการมีกรรมการมีไม่เป็นไร
แม่ก็ต้อง พยายามระงับอารมณ์กันนะครับ เกมในสนามกำลังเดือดครับตอนนี้ไทยรอก็พยายามเต็มที่ครับป่วนเปลี่ยนไปป่วนเปลี่ยนมา จะได้ประตูเอาประตูให้ได้ครับก็อาจจะมีอารมณ์กันเล็กน้อย ก็ต้องควบคุมอารมณ์กันครับ ปณิธานเปิดเข้าไป ลูกนี้อ้าเป็นหมายเลขสิบห้าหรือเปล่า น่าจะเป็นวิมลนะวันลบนะครับหมายเลขยี่สิบสอง เข้าประตูตัวเองเหรอ สิบสี่ใครวะ อ๋อสยาม ยี่สิบสี่ดิ ไม่มีสิบสี่ ใช่ป่ะ
เฮ้ย เมื่อวานเกิดเหตุการณ์อะไรวะ ทำไมมันสกอร์มาน่าเกลียด
โต๊ะโต๊ะมาเลเซียเขาสั่งเรา
เอาล่ะ โตล้ม
ให้สิบสิบห้านะ
เออผมก็เห็นว่าเบอร์สิบห้านะไม่ใช่เบอร์ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบสี่นะผมเห็นเบอร์สิบห้านะ งั้นสิบห้างั้นผมเห็นถูกแล้ว ผมเห็นถูกแล้ว
ห้าสิบห้าสิบห้าตามนะ
สุทัศน์สุทัศน์สุทัศน์ใช่สุทัศน์ ผมเห็นอยู่สิบห้าเป็นคนโดนคนสุดท้าย เอาละครับไทยรอครับหลังจากบทอยู่นานนะครับ ได้ประตูขึ้นนำจนได้วันลบคืนหลังมา วิมล วิมลกลับมาที่วันลบเล่นกันอยู่สองคนครับ ลูกนี้ปั๊มกันออก ได้ครับ All Star ได้ อนุชา อนุชาทุ่มแบงหน้าให้วัชรศิลป์ นะครับยังได้ทุ่มอยู่ครับ All Star วัชรศิลป์ทุ่มมา กิติโรธกลับมาวัชรศิลป์วัชรศิลป์ตัวบางวัชรศิลป์ไปเองครับเข้าในยังบังอยู่โดนลุมสามแม่ต้องคืนกลับมาให้ชัดชัย แจ็คดอสันชัดชัยเปลี่ยนทางเลยครับกิตชัย จระเข้ คืนกลับมาพนม เอาครับตอนนี้ต้องบุกแล้วครับออซาต้องเต็มสูบแล้วครับ จะห้าสิบ ห้าสิบแบบเมื่อสักครู่นี้นี่ไม่ได้เพราะบอลโดนนำ พนม พนมกลับมาชัดชัย บางอีนะครับอัศกุล ชัดชัย วัชรศิลป์เปิดไป ถึงไหมไม่ถึงครับ ไปที่สยามอีกทีนึงยังได้อยู่ครับออซาสยามล็อกขึ้นหน้าไปเองบอลยังอยู่ทางกราบซ้ายบริเวณมุมธงสยามเปิดเข้ามาด้วยซ้ายออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับตอนนี้ เวลาเหลืออีกไม่มากไม่มายนะครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ
สวัสดีพี่ลังสวัสดี
เป็นลูกเตะมุมครับ วุฒิไกรหมายเลขสี่จะเป็นคนเตะเข้ามาจากทางมุมธงฝั่งขวา สัญญาณต่อเวลามาแล้วครับทดเวลาสองนาที แม่ออซามีเวลาน้อยเหลือเกินไปที่ยอด ตะปบบอลไว้แต่ว่า ได้ฟาวครับลูกนี้ออซา แม่ออซาต้องตั้งบอลเล่นเร็วนะครับเวลาเหลือทดเวลาสองนาที กิติชัยจับบอลไม่ดีครับลูกนี้กิติชัยลั่นวุฒิไกรปาดเข้ามาตรงกลาง สุทัศน์ยิง ยอดยังทำหน้าที่ได้ดีครับประวิตร เปิดมาบังชาครับอนุชา วัชรศิลป์ชัดชัย ชัดชัยเปิดแล้วครับไปไปให้กับลุงลาหลุดไม่หลุดหลุดครับ บอลกลับมาแม่ไม่ถึงครับโอ้โหศิวกร ไปที่ชาติชายครับตักไว้ได้ดัดไว้ได้นะครับ หมายเลขสิบสี่วิมลวิมลเปิดเข้ากลางมาอนันต์อนันต์โดนปั๊มไว้ แม่ฟาวครับลูกนี้ ชัดชัยนะครับ กรรมการมองว่าเหลี่ยมเข้าจากด้านหลังนะครับลูกนี้ ครับอาจจะเล่นบอลนะฮะแต่ว่าเหลี่ยมมันเข้าปะทะจากด้านหลังนะครับกรรมการ นะครับก็ ดุลพินิจกรรมการก็สามารถให้เป็นลูกฟาวได้นะครับ เพราะมีการประทะจากด้านหลัง
อีกาดำ
แม่ ก็เสียเวลาไปอีกครับตอนนี้เหลือไม่มากแล้วครับ ถ้าจะ มีโชคหน่อยๆก็อาจจะได้บุกอีกสักทีนะครับออซาเล่นสั้นครับตอนนี้ วิมล วิมลดูครับอ่าครับบอลนำนี่เล่นช้าได้ปั๊มกลับมาวิมลอีกทีหนึ่ง วิมลมองข้างหน้าแล้วครับตอนนี้ วิมลมองมา ปั๊มออกไปครับอนุชา
หนึ่งมันเลื่อนไงก็สอง
ก็เป็นคู่ที่สี่
ก็สี่
ปั๊มกันนะครับลูกนี้
มันเลื่อนก็
ปณิธานเอาบอลมาเล่นแม่ไปตรงจุดครับ ลูกนี้มองได้สองมุมนะครับปณิธานจะเล่นเร็วแต่อาจจะรู้ว่า กินพื้นที่ไปเยอะครับกรรมการต้องเป่าให้เล่นใหม่ทำให้ เสียเวลาไปอีกครับก็อยู่ที่กรรมการนะครับจะทดเพิ่มอีกหรือเปล่า แม่ ลูกเมื่อสักครู่นี้ต้องมองในสองปณิธานจิ้มไปวุฒิไกรวุฒิไกรโดนเลาะไว้ได้กิติชัย ชัยชัดชัยปายแล้วครับวัชรศิลป์ แม่ออกครับลูกนี้วัชรศิลป์ไปคล้องบอลก่อนนะครับกะว่าให้บอลนิ่งจะเปิด ดีๆนะครับ วิมลจะเป็นคนทุ่ม วิมลทุ่มไปปณิธานปณิธานแหมปั๊มบอลกันแล้วไปถึงสุทัศน์สุทัศน์เขี่ยข้ามผู้รักษาประตู เป็นประตูครับลูกนี้โอ้โห กลายเป็นว่า และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาทำการแข่งขันครับสำหรับฟุตบอล SFA League ในคู่แรกประจำวันนี้นะครับไปนั้นว่า Thai Low นะครับชุดเสื้อสีเทา นะครับเอาชนะไป สองประตูต่อศูนย์นะครับชนะต่อ All Stas ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ เป็นที่สนุกสนานครับสำหรับ คู่นี้นะครับ